กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ยังมีประชาชนอยู่บางส่วน โดยเฉพาะชาวจีนผู้สูงวัย ลูกจ้างแรงงาน และชาวบ้านที่เรียนมาเฉพาะวิชาศาสนาทำให้ขาดทักษะการอ่านเขียนภาษาไทย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเบตง จึงได้พัฒนาโมเดลเบตงฮูลู ให้กับกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือ ให้สามารถเข้าถึงสื่อต่างๆ ได้ทัดเทียมกับผู้ใช้ภาษาไทยเป็นหลัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมค่ะ
อยากให้ทุกคนอ่านได้ เพราะว่าการอ่านคือการทำความเข้าใจ ถ้าเราอ่านไม่ได้มีแต่คนชักจูง
จออำ
แต่ถ้ามีการอ่านมีการเข้าถึง มันก็จะเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะครับ เรื่องบางเรื่องบางอย่างนี้มันชักจูงได้ง่ายจากลมปาก แต่ถ้ามันมีหนังสือประกอบมันจะดีมากกว่านี้ครับ ธนกิจจันทโรไทยครับ ครูอาสากศน.อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ทำงานอยู่ที่นี่ก็ห้าปีกว่าแล้วครับ ตามบริบทแล้วของครูกศน.ต้องสอนทุกวิชานะครับ แต่เราก็จะแบ่งกันและด้วยตำแหน่งเป็นครูอาสาจะต้องสอนผู้ไม่รู้หนังสือเป็นหลักครับ เราก็เลยเสาะหาผู้ไม่รู้หนังสือในพื้นที่ เราก็ไปประชาคมร่วมกับเครือข่าย แล้วเราก็ได้รู้มาว่าเบตงมีบางส่วนที่ยังไม่รู้หนังสือไทยจริงๆเยอะมาก แต่ว่าจะมีส่วนหนึ่งที่เขาสนใจแบบจริงจัง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่รู้แต่ว่าไม่ไม่สนใจครับ เราก็เลยไปจัดกลุ่มของผู้ไม่รู้หนังสือขึ้นมา แล้วก็แยกสภาพของผู้ไม่รู้หนังสือ
แปลว่า ตรวจสอบ
ตอนแรกเราจะเอาโมเดลของยะลาก่อนนะครับ ก็คือรวมกลุ่มใหญ่เลยหนึ่งกลุ่ม พอสอนไปสอนมามันไม่ได้อะครับ เพราะว่าบางคนเขาอยากอ่านได้ แต่เขาไม่อยากจำ ก็เลยทำให้ครูกศน.โดยเฉพาะผอ.แนะนำให้เราแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่กลุ่มนะครับ ก็เลยเกิดรูปรูปแบบของสถานภาพสี่กลุ่มขึ้นมา ก็คือจากอ่านไม่เป็นสักอย่างหนึ่งเขียนไม่ได้ ฟังไม่ได้ แล้วก็พูดไม่ได้หนึ่งกลุ่ม แล้วก็ฟังได้พูดได้ แต่เขียนและอ่านไม่ได้อีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มที่สามนี้ก็พูดได้ ฟังได้ อ่านได้บ้าง แต่เขียนไม่ได้ และกลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่พูดได้ อ่านได้ เขียนได้บ้าง ฟังได้ แต่กลุ่มสี่นี้จะเป็นกลุ่มพิเศษคือถ้าจบหลักสูตรเราจะปัดเข้าไปอยู่ประถมศึกษาครับ ก็เข้าสู่ระบบการศึกษานอกระบบครับผม เยาวชนไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็จะวัยทำงานกับผู้สูงอายุที่อยากจะอ่านได้ เพราะว่าเวลาเขาไปติดต่อราชการ เขาเขียนชื่อไม่เป็น เขามีความสนใจตรงนี้ เขาอยากจะเขียนชื่อได้ เวลาไปโรงพยาบาลเขาอยากจะ รู้หมายเลขของสถานที่โรงพยาบาลห้องนู้นห้องนี้ไปไหนยังไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุไปคนเดียวซะส่วนใหญ่จะไม่มีผู้ติดตามไป เขาก็เลยไม่รู้ว่าห้องยาเขียนยังไง ห้องหมายเลขสิบเก้า ห้องเบอร์เก้าไปแบบไหน เราก็จะมีภาษาไทยตัวเลขไทยเข้ามาส่วนประกอบให้เขาตามความต้องการของเขาครับ ม อา มา น อี นี่
วันนี้กูไปเรื่อยๆ
อยากจะเรียนถึงขั้นไหนครับ
ถือโมโหเลยครับ
เอ่อปกติเราได้เรียนหนังสือไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเรียนหนังสือที่นี่ที่แรกเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ภาษาไทยเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
แล้วที่นี่มาเรียนบ่อยไหมครับเนี่ย
เรียบร้อย ทั่วสุดเลยครับ
คือเคยเรียนอยู่ที่ปอนอค่ะ แต่ว่า เอ่อมีน้องหลายคนก็เลยเสียสละให้น้องค่ะ ก็อย่างดีที่แบบเราไม่รู้อะไรเลย ถ้าเราแบบไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นอะไรไงคะ เราก็เลยมาอ่ะแบบว่าเราตัดสินใจมาสมัครเรียนกศนที่นี่ ผู้ไม่รู้หนังสือ หรือว่าเราไม่เคยเรียนเลย ก็แบบมาที่นี่เราจะได้รู้ว่าครูสอนอะไร อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือจุดไหนที่เราจะไปแล้วไม่หลงอะค่ะ
เบตงฮูลูนี้สิ่งแรกที่เราตั้งชื่อนี้เพราะว่าเราตั้งกลุ่มมาจากชุมชนเบตงฮูลู เป็นสถานที่แรกที่เราจัดทำเรื่องการเรียนการสอนตัวนี้ จริงๆถามว่าครูอาสาสอนนานยังสอนแล้วแต่สอนกระจัดกระจายนะครับ สอนเป็นรายบุคคลผอ.ก็เลยบอกว่าเราควรจะตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ควรจะทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น เราก็เลยช่วยกันคิดกับข้าราชการที่นี่แล้วก็ครูอาสาแล้วก็น้องๆครูสรชที่เขามีประสบการณ์เยอะๆ เราก็เลยตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมา ถามว่าหลักสูตรนี้เราก็ใช้แบบสิ่งเร้ามากกว่า เขาก็เกิดความชอบความสนุก แล้วเขาสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เขาก็มีความสุขกับการเรียนครับผม ต้นแบบเลยครับ อยู่ที่วันพุธตอนเย็นครับ ก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคน ก็สอนที แอล สี่ กลุ่มเลย เนื่องจากเนื้อที่จำกัด เราสอนอยู่ริมถนนเลยนะครับ เราไม่ได้สอนในบ้าน เพราะว่าชุมชนเขาเป็นชุมชน แบบ แออัดนะครับ ก็จะไม่มีพื้นที่ของที่ทำการชุมชน เราก็เลยสอนริมถนนหน้าที่ที่ทำการประธานชุมชนเลยครับ หลังจากที่เราสอนไปหนึ่งปีตอนนี้มี ยี่สิบ กว่าคนแล้วครับ ส่วนใหญ่ที่มาเรียนในเบตงฮูลูลูกหลานไม่ได้อยู่ในพื้นที่ลูกหลานทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ตอนนี้เขาเล่นไลน์กันอพอเขาเล่นไลน์เขาพิมพ์ไลน์ไม่ได้เขาได้แต่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปกับอัดเสียงหลังจากที่เราเรียนโมเดลตัวนี้ไปเขาเริ่มสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะพ่อเป็น มีการทักทายลูกหลานได้มากขึ้น เราก็จะทดสอบก็คือเราเรียนไปแล้วส่วนหนึ่งเราก็จะมาให้ลงกระดานในการเขียนลายมือส่วนหนึ่งว่าเขียนยังไงเขียนเป็นยังไงเขียนถูกไหมอย่างเมื่อกี้ที่ห้องข้างบนนั้นก็จะเป็นการสภาพที่สองก็คือ ฟังได้ พูดได้อ่านกับเขียนไม่ได้ตอนนี้เราก็จะสอนเรื่องกอไก่ถึงฮอนฮูกพร้อมประสมคำก็คือเอาพยัญชนะบวกสระเข้ามาก็จะให้เขาเขียนลงกระดานแล้วก็ให้เขาสะกดว่ามันคือตัวอะไร
เออ เออ อี
ตัวอะไร เป็นกอไก่ หนึ่งเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร บริบทเขาเป็นแบบไหนเนาะครับพอเราเข้าใจเขาแล้วเราก็พยายามหาบทเรียนอย่างเช่นบทเรียนแรกนี้การลากเส้นเขาลากยังไงการเขียนกอไก่เขาเขียนได้ไหมเราพยายามดึงเข้ามาให้เข้าถึงเขาที่สุดเพราะว่าหนึ่งถ้าเราเอากอไก่ลงไปเลยถ้าเขาลากเส้นไม่ได้เขาก็จะไม่เอาเราพอเราเข้าไม่ถึงเขาเขาก็จะไม่เอาแต่ตอนนี้เราเข้าถึงเขาเขาลากเส้นได้เขาชินมือเขาก็จะตามเราชอบในการเรียนรู้
มันทำให้หนูได้วุฒิเพื่อที่จะไปต่อม สี่ ห้า หก ที่อื่นได้ค่ะ ต่อจนเรียนจบได้ค่ะ คุณครูน่ารักดีทุกคนเลยค่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยเรียน ไม่เคยเรียนภาษาไทย เอ่อรู้แต่จีน รู้แต่จีนเพราะฉะนั้นว่าอยาก เรียนรู้ไง เพื่อนเพื่อนแนะนำบอกว่าตรงนี้กศนมีเรียน มีเรียนภาษาไทยตั้งแต่พื้นฐาน เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเรียนไง ภาษาไทยไม่เคยเรียนเลย เพราะฉะนั้นก็มาเรียนตรงนี้ก็เริ่ม เริ่มตั้งแต่เรียนพื้นฐานอย่างนี้ รู้สึกนะเรียนแล้วดีไง เอออ่านได้อะไรอย่างนี้เวลาอยู่ที่ข้างนอกมีตัวหนังสือไทยอะไร我ก็ สะกดเลย อ่านเลยอย่างนี้ รู้สึกดีมาก
ตอนทำครั้งแรกรู้สึกท้อนะ รู้สึกท้อจริงๆว่ายากยากมากๆสำหรับคนไม่รู้แต่พอเราทำไปได้ระยะหนึ่งอย่างเช่นหนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะครับครูทุกคนที่สอนในโมเดลนี้มีความสุขมีความภูมิใจเด็กนักเรียนเราสามารถอ่านได้แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เด็กเราเข้าระบบเข้าเรียนหนังสือมีวุฒิแล้วก็ตอนนี้เขาสามารถที่จะไปสมัครงานได้แล้วเรารู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าเฮ้ยเราส่งเขาถึงอีกขั้นหนึ่งแล้วนะไม่จำเป็นต้องปริญญาตรีแค่เขาอ่านออกเขียนได้เราก็มีความสุขแล้วครับ
ผลการจัดให้มีการส่งเสริมการรู้หนังสือ หลักสูตรภาษาไทยเพื่อการสื่อสารจังหวัดยะลา หรือโมเดลเบตงฮูลู ปัจจุบันนี้มีผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เกิดจากความต้องการของชุมชนเอง ในความต้องการเข้าถึง และได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง ทำให้ผู้ที่เคยพลาดโอกาสทางการศึกษา ผู้ด้อยโอกาส และผู้ลืมหนังสือ สามารถอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างช่ำชอง ถือเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร